ขั้นตอนการทำวัวธนูตามโบราณ แบบบรรยายต่อเนื่องละเอียดทุกขั้น การทำวัวธนูในสายโบราณ ถือเป็นงานอาถรรพ์ที่ต้องใช้ทั้งความประณีต ความรู้และความตั้งใจจริง วัวธนูไม่ใช่เพียงไม้แกะ แต่เป็นรูปครูผู้มีหน้าที่เฝ้าบ้าน ไล่สิ่งชั่วร้ายและสะท้อนคุณไสยกลับต้นทาง ดังนั้นทุกขั้นตอนตั้งแต่การหาไม้จนถึงการปลุกเสก จึงต้องเคร่งครัดตามแบบแผนที่สืบต่อกันมา เริ่มต้นด้วยการแสวงหาไม้ หัวใจของวัวธนู ครูโบราณกล่าวว่า ถ้าไม้ไม่ถึงฤทธิ์วัวก็ไม่ถึงแรง ดังนั้นการออกหาไม้จึงเป็นพิธีกรรมหนึ่งในตัวเอง ไม้ที่เหมาะที่สุดคือ ไม้กาฝาก เพราะถือว่าเป็นไม้ที่กินแรงไม้เจ้าของ มีพลังซ้อนอยู่สองชั้น เหมาะสำหรับการทำวัตถุกันภัย กาฝากที่นิยมที่สุดมีสามชนิดได้แก่ กาฝากมะขาม เด็ดขาดไล่สิ่งชั่วร้ายดี กาฝากรัก มีไฟในตัว ปราบภูตผี กาฝากคูณ พลังหนักแน่น ใช้คุ้มภัยเรือน การเก็บไม้ต้องทำในช่วงเช้ามืดก่อนแสงแรกจะขึ้น เชื่อว่าขณะนั้นฤทธิ์ของต้นไม้ยังสงบ สามารถรับอาคมได้ง่ายกว่าไม้ที่ถูกแสงแดดกลบพลังไปแล้ว เมื่อได้ไม้มาแล้วต้องตั้งจิตขออนุญาตไม้เจ้าของ ไม่ให้เกิดความขึงเครียดที่อาจทำให้ของไม่อยู่ การตัดไม้และการแกะรูปวัว เมื่อได้กาฝากมาแล้ว ตำราจะให้ตัดไม้เป็นท่อนพอเหมาะ ประมาณความยาวตั้งแต่นิ้วชี้ถึงนิ้วกลางของผู้ทำการแกะไม้ แต่ละต้นจะมีขนาดต่างกัน จึงต้องกะตามสายตา แต่สำคัญที่สุดคือ ต้องไม่เล็กจนขาดรูป และไม่ใหญ่จนพลังไม่รวมตัว การแกะรูปวัวต้องอาศัยความใจเย็นที่สุด รูปทรงต้องสมส่วนที่สุดเท่าที่ทำได้ เพราะมีคำครูว่า รูปไม่สมส่วนฤทธิ์ไม่สมบูรณ์ หัววัวต้องคม คอแข็ง ลำตัวมีน้ำหนักพอควร และที่สำคัญที่สุดคือ ห้ามส่วนใดขาดเด็ดขาด เช่น หัวหลุด ขาหัก หางบิน เพราะถือเป็นลางไม่ดีต่อการทำงานของวัวในภายหลัง การลงยันต์บนตัววัว ใส่ลมหายใจแรกให้รูปครู เมื่อแกะเสร็จจะเข้าสู่การลงยันต์ซึ่งถือเป็นการกำหนดพลังลงในเนื้อไม้โดยตรง ครูโบราณมักใช้เหล็กจานเผาไฟกรีดเส้นยันต์เพื่อให้ลายสำทับเข้าไปในไม้ พร้อมพลังไฟที่ถือเป็นธาตุปราบเสนียด ยันหลักที่นิยมลงมีสามชุดได้แก่ หนึ่ง. ยันเกราะเพชรสำหรับกันภัยรอบด้าน สอง. ยันตรีนิสิงเห ไล่ภูตผีปีศาจ สาม. นปัดตลอด ขจัดเสนียดจันไรให้พ้นจากเรือน ลายยันจะลงตามตัววัว ไล่ตั้งแต่หน้าไปหลัง เพื่อให้พลังไหลไปข้างหน้าเหมือนการเดินตรวจของวัวธนู การอุดผงและการลงฐาน ตำราเก่าเชื่อว่า ผงอาคมคือหัวใจด้านในของวัวธนูทำให้วัวมีพลังทั้งภายนอกและภายใน จึงนิยมอุดใต้ท้องหรือใต้ฐานวัวด้วยผงต่างๆ เช่น ผงมหาราชให้เมตตาแก่เจ้าของ ผงว่านคงกระพันเพิ่มกำลังคุ้มภัย ผงไม้ตายพรายใช้ต่อสู้สิ่งเร้นลับ ดินสอพองเสกใช้เป็นธาตุดินคุ้มกัน บางครูนิยมอุดด้วยส่วนผสมของยางรักและเรซินเพื่อปิดผงให้แน่นและเก็บพลังไม่ให้รั่วออก การทาน้ำมันอาคม เปิดทางให้พลังงาน ก่อนจะปลุกเสกวัวต้องถูกทาน้ำมันบางชนิดเพื่อเปิดผิวไม้ให้รับอาคมได้เต็มที่ น้ำมันที่ใช้มีตั้งแต่ น้ำมันงาเสกเพื่อให้พลังงานไหลลื่น น้ำมันชะมดเช็ดเพื่อให้วัวเหมือนมีชีวิต น้ำมันจันแดงเพื่อเปิดช่องพลังงาน กลิ่นน้ำมันแต่ละชนิดมีบทบาทเหมือนประตูรับส่งพลัง ครูโบราณจึงเน้นขั้นตอนนี้อย่างมาก พิธีปลุกเสกใส่ชีวิตให้วัวธนู ถึงขั้นตอนที่สำคัญที่สุดของการสร้างวัวธนู นั่นคือการปลุกเสกและสั่งงาน หนึ่ง การตั้งธาตุ ผู้เสกจะกำหนดธาตุให้วัว โดยเฉพาะธาตุดินและธาตุไฟ ซึ่งเป็นหัวใจของวัตถุขับไล่ ดินให้ความมั่นคง หนักแน่น ไฟให้ความกล้าหาญและการโจมตี สอง การเชิญครู ผู้เสกจะว่าบทบูชาครูเพื่อเปิดช่องพลังจากครูบาอาจารย์ เทวดา และผีผู้รักษาวิชามาคุ้มครองรูปวัว สาม การเสกอักขระและคาถาเดินการ ขั้นนี้คือการใส่หน้าที่ให้วัวธนู เป็นการทำให้วัวสามารถออกเดินตรวจ ไล่วิญญาณ กันคุณไสยสะท้องสิ่งชั่วร้ายกลับไปยังผู้ส่ง คาถาเดินการถือเป็นหัวใจชีวิตของวัวธนู สี่ การสั่งงานวัวธนู สุดท้าย ครูจะกำหนดภารกิจเช่น ให้เฝ้าบ้าน ให้คุ้มครองเจ้าของ ให้ไล่เสนียด ให้เดินเวรยามกลางคืน วัวที่ผ่านขั้นตอนนี้จะถือว่าอยู่เป็นและรู้หน้าที่ของตนเอง การบูชาหลังเสร็จพิธี เมื่อนำวัวธนูเข้าบ้าน ควรวางในตำแหน่งที่เหมาะสม วางบนหิ้งต่ำกว่าพระ ถวายน้ำสะอาดหนึ่งแก้ว ตั้งจิตขอให้คุ้มเรือนระวังภัย ข้อห้ามตามตำรา ห้ามโยน ห้ามปา หรือหยิบเล่น ห้ามให้ผู้อื่นยืม ห้ามวางร่วมกับของสกปรก ห้ามพูดหยาบคายใกล้ๆ การทำวัวธนูตามตำราโบราณ คือการสร้างรูปครูที่มีชีวิตในทางพลังงาน ทุกขั้นตอนตั้งแต่การเลือกไม้ แกะรูป ลงยันต์อุดผง ทาน้ำมัน จนถึงการปลุกเสก ล้วนมีความหมายและความสำคัญที่เชื่อมโยงกัน หากทำครบตามครูบาอาจารย์ วัวธนูจะเป็นผู้เฝ้าบ้านผู้ซื่อสัตย์แข็งแรงและคุ้มครองเรือนตามแบบฉบับโบราณแท้จริง